เพื่อนๆเคยไหมครับที่ว่าเคยคิดจะทำอะไรในวันรุ่งขึ้นน่ะแล้วแต่พอถึงเวลาจริงๆอ่ะเวลามันหมุนเวียนไปทั้งวันอ่ะจนทำอะไรไม่ทันเลยแล้วรู้สึกเหมือนก็พอตกเย็นปุ๊บว่าสิ่งที่ฉันอยากทำทั้งวันอ่ะเฮ้ยทำไมมันเวลามันหมดผ่านไปไวจังเลยไอ้เรื่องสำคัญก็ยังไม่ทำไอ้เรื่องไม่สำคัญก็ยังไม่ทำยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องทำภายในวันนี้แต่แล้วมันก็กลายเป็นเรื่องที่หมักหมมแล้วก็ทบไปอีกวันรุ่งขึ้นนะครับวันนี้พี่ภูมิมีเคล็ดลับนะครับพอดีนึกขึ้นมาได้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เคยคุยกับเพื่อนๆนักเทรดหลายคนว่าเรามีเคล็ดลับในการที่จะทำเป็นการทำตัวเป็นนายเหนือเวลาได้นะครับด้วยการทำ To Do List ก่อนนอนนะครับเดี๋ยววันนี้พี่ภูมิจะมีเคล็ดลับมาให้ฟังเคล็ดลับง่ายๆห้าข้อนะครับผมเดี๋ยวมาฟังกันเลยนะข้อที่หนึ่งนะครับก่อนนอนวันนี้นะให้ทุกคนเขียนสิ่งที่ต้องทำออกมาทั้งหมดนะครับเอากระดาษมาหนึ่งแผ่นแล้วก็เขียนออกมาเลยนะครับไล่ไปเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ต้องการอะไรทำบ้างในวันพรุ่งนี้โดยยังไม่ต้องสนใจว่ามันสำคัญหรือไม่สำคัญแค่ไหนแต่คิดสิ่งที่อยู่ในใจเราเนี่ยนะครับเขียนออกมาเลยนะครับเขียนออกมาเลยนะครับเขียนมาก่อนนะทีนี้มาข้อที่สองนะครับหลังจากเขียนมาแล้วนะครับคราวนี้ครับก็คือให้ใส่หมายเลขความสำคัญของงานนะครับว่างานไหนที่คุณทำแล้วเนี่ยมองว่ามันจะเกิดการพัฒนากับชีวิตคุณครับมองแล้วมันจะเกิดผลดีนะครับเกิดแรงเหวี่ยงเกิด connection เกิดอะไรก็ตามที่ดีกับชีวิตคุณนะครับให้คุณใส่เป็นหมายเลขต้นๆเอาไว้นะครับว่าอันนี้สำคัญสำคัญนะครับเป็นหนึ่ง สอง สามเรียงเรียงลงมาตามลำดับของงานไปเรื่อยนะครับเสร็จแล้วหลังจากได้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองแล้วมาดูข้อที่สามนะครับข้อที่สามก็คือว่า ให้คุณแบ่งงานนะครับแยกงานที่สำคัญทั้งหมดของคุณออกมาว่าเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มแรกคือข้อที่สามคืองานที่คุณต้องทำด้วยตัวเองทั้งหมดนะครับคุณมาดูเลยว่างานไหนบ้างที่คุณต้องทำด้วยตัวเองแล้วมันจะเกิดผลดีนะครับคุณจะต้องทำอะไรด้วยตัวเองด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับถึงจะเกิดผลดีกับงานนั้นคุณก็ใส่ออกมาเป็นแยกเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับแล้วกลุ่มที่เหลือเนี่ยก็ให้คุณมองว่าเออมันคืองานที่คุณสามารถมอบหมายให้ผู้อื่นไปทำแทนคุณได้นะครับอาจจะเป็นงานที่สำคัญรองลงมาหรือว่าใช้คนที่รู้จักหรือเป็นลูกน้องคุณหรือว่าเป็นผู้ร่วมงานของคุณที่สามารถจะไหว้วานไปทำธุระแทนคุณได้โดยที่คุณไม่ต้องไปทำเองนะพอคุณแบ่งงานได้เป็นสองกลุ่มแล้วนะครับก็เป็นข้อที่สี่ก็คือว่าแบ่งงานที่คุณไม่จำเป็นต้องออกไปนะครับเสร็จแล้วข้อที่ห้านะข้อที่ห้านะครับข้อที่ห้าคืออะไรครับ หลังจากได้ทั้งสองกลุ่มมาแล้วเราจะเอามาเรียงใหม่ครับคือเราจะมาเรียงลำดับความสำคัญของงานตามเวลาที่คุณคิดจะทำวันพรุ่งนี้ว่าคนพรุ่งนี้ครับช่วงเช้าคุณจะทำอะไรนะครับช่วงกลางวันคุณจะทำอะไรช่วงบ่ายทำอะไรช่วงเย็นทำอะไรคุณจะเอางานทั้งหมดเนี่ยเอามาเรียงกันนะโดยใส่ลำดับงานที่คุณต้องทำนั่นแหละเข้าไปส่วนงานที่คุณไม่ต้องทำเองคุณก็มอบหมายให้ผู้อื่นไปทำนั่นเองนะครับเท่านี้นะครับคุณก็จะ นอนหลับอย่างสบายใจแล้วตื่นมาก็แค่ทำตามนะครับตารางที่คุณทำไว้นะครับถึงงานไหนคุณก็ทำตามตารางนั้นนะแล้วลองดูนะพี่ภูมิเชื่อว่าคุณจะว้าวกับสิ่งคุณได้นะครับว่าคุณจะเป็นนายเหนือเวลานะครับคุณจะทำงานได้ครบตามที่คุณต้องการในอย่างที่คุณคิดเลยนะครับแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณมีเวลาเหลือในการพัฒนาตัวเองมากขึ้นนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับท่านใดชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ภูมิด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ